อืมนี่ทุกคนต๊อกโบกีกับชีส เนี่ยทุกคนโอ้โห ฉ่ำๆ นี่แหละสิ่งที่อยากกินอร่อยมาก มาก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 เท้าใช้เท้า เห็นไหมเห็นไหมนี่แหละเห็นไหมการจัดการร่างกายที่ไม่ได้เรื่องของตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยว
หกก่อนกูอีก
อันยองเซโยสวัสดีทุกคนนะกลับมาเจอกับเราอีกแล้วทุกคนวันนี้เนี่ยเปิดมาด้วยภาษาเกาหลีนะทุกคนเรื่องราวก็คือวันนี้อยากกินไก่เกาหลีทุกคนอยู่ๆมันก็แบบอยากกินไก่บอนชอนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เลยไปซื้อไก่มาแต่ด้วยความที่มันไม่หยุดแค่ไก่ทุกคนเรายังอยากกินมาม่าเกาหลีด้วยทุกคน
เป็นมาม่าเกาหลีซอสเผ็ดนะแต่ว่าเป็นแบบเผ็ดธรรมดานะเพราะว่าเราเคยกินคูณสองแล้วแบบมันเผ็ดเกินมันไม่ไหวเดี๋ยวมันจะกินอย่างอื่นต่อไม่ได้เนาะ
ก็วันนี้จะมีมาม่ามีไก่และก็ยังมีต๊อกโบกีนั่นเองเห็นป้าบอกแล้วว่าแค่ไก่หนึ่งอันเนี่ยมันอยากกินหมดเลยแล้วก็เลยไปซื้อมาทั้งสามอย่างนะทุกคนเดี๋ยวเราขอไปเตรียมวัตถุดิบแป๊บหนึ่งนะแล้วก็จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาลงต๊อกโบกีก่อนเลยดีกว่าทุกคนในนี้เราเอาไปผัดมาแล้วเรียบร้อยนะอยู่ในนี้
ว้าว
นี่ทุกคนเราได้มาแล้วต๊อก อืมอร่อย และต่อไปก็คือมาม่านั่นเองทุกคนนี่เอาไปคลุกมาเรียบร้อยนะไม่ใช่มาม่ามันคืออะไรนะคือรามยอน
นี่ว้าว
น่ากินมาก นี่ทุกคนนี่คือหัวไชเท้าดองนะ อันนี้คือใบอันนั้นอะใบอะไรนะใบชะพลูใบชะพลู ไก่ชิ้นแรกนี่เจ้าไก่มาเรียงนะทุกคน เอาล่ะทุกคนโอ้โหน่ากินมากตอนนี้น่ากินมากๆคือหิวด้วย วันนี้ไก่เรามีสองรสชาตินะทุกคนก็คือมีซอสกระเทียมแล้วก็มีซอสเกาหลีนั่นเองนะคือบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมากเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่ากินจากมาม่าก่อนเลยดีกว่า <gasps> อือหือ อร่อยมาก เผ็ดอ่ะ นี่เป็นชีสแบบที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อุ้ยทำไมชีสมันแข็งเร็วๆดูดิ อืมนี่ต๊อกโบกีทุกคน วันนี้แบบกินเกาหลีแบบเน้นๆเลยนะเนี่ย อืมเรามาเริ่มกินไก่เกาหลีกันดีกว่านี่คือไก่ซอสเกาหลีนี่ทุกคน อือหือ อือหืออร่อยมากไก่โคตรอร่อย อือหือ ทุกคนไก่แบบหอมมากนี่แหละสิ่งที่อยากกิน อืม โอ้ มันเผ็ดนะแต่ว่ามันหายเผ็ดเร็วเลยนี่ขนาดธรรมดาเนี่ยถ้ากินคูณสองนี่คือแบบหืมเผ็ดลิ้นชาแน่เลย อืม อืม อืมต๊อกบกกีอร่อยฮะเออกินต๊อกกับชีสดีกว่าอืมชีสแข็ง นี่ทุกคนต๊อกบกกีกับชีส อือหืออืม ไก่กระเทียมบอกเลยว่าอร่อยมากไก่ซอสกระเทียมเนี่ยเนี่ยทุกคนโอ้โห ฉ่ำๆอืม มันหอมมาก
หอมแล้วไก่แบบดีมากข้างนอกคือกรอบทุกคนแล้วซอสคือเคลือบแบบอือหือ
อือหืออร่อยโคตร อืม อร่อยมาก โอ้ยไก่อร่อยเวอร์ คลิปนี้ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าอร่อยหืมทำไมอร่อยขนาดนี้ The best ตอนนี้อร่อยทุกอย่าง everything ถ้ากินแบบนี้ทุกวันนะทุกคน
เป็นเกาต์
กินไก่ไม่ได้เป็นเกาไม่รู้หรอดูหรอเขาออกมาบอกแล้วว่ากินไก่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเกาบอกว่าคนที่เป็นเกาอ่ะไม่ควรกินไก่ไม่ใช่หรอไม่ใช่ว่ากินไก่แล้วมันจะเป็นเกาก็ไปเห็นมาไปเจอมาเขาบอกว่ากินไก่ไม่ได้เป็นเกา
ถ้ากินเกาจะได้เป็นไก่
ไม่ เออ มันก็กินพร้อมไก่ไปเลย ไก่กระเทียม อือหืออือหือ Oh my god
อืม
หัวไชเท้าสักหน่อย ตอกตอกอะไรกับตอกตอก โหทุกคนถ้าสมมติว่าแบบเราอยากกินอะไรแล้วมันได้กินนี้แบบมันเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยนะเนี่ย โอ้โหมันชิ้นใหญ่เกินอ่ะ อือหือ อืม อร่อยมากเลยอยากทำเป็นอะ อิ่มอ่ะทำไมอิ่มเร็วจัง อืมโอ้ยเยอะเกิน และเอ้ย ดูดิหัวไชเท้าไชเท้า เห็นไหมเห็นไหมนี่แหละเห็นไหมการจัดการร่างกายที่ไม่ได้เรื่องของตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงหกก่อนกูอีก
อร่อยมาก วันนี้แสงดีทุกคนวันนี้แดดออกแบบที่ผ่านมาคือฝนตกเยอะมากแล้วแบบวันไหนจะถ่ายคลิปนะทุกคนฝนตกฝนตกแล้วไม่มีแสงก็คือแบบ
ไม่ถ่ายละคือแต่มันไม่สวยทุกคนแล้วถ่ายออกมามันไม่สวยก็เลยแบบต้องหาวันที่แบบมีแดดออกแล้วก็ต้องมาถ่ายคลิปวันนั้นอะไรเงี้ย
I love sunlight อืมอ่าไก่สิบชิ้นนะทุกคนวันนี้เราจะอยู่กับคนดูจนไก่หมด เนี่ยทุกคนดูไก่กระเทียมดิโอ้โห ทำใจกินไม่ได้มันจะอร่อยเกินไป อืม อืมอร่อยมาก มาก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 
รู้แล้ว
แล้วไก่โคตรแน่นอะอะไร
ว่าลืมอะไร
เฮ้ย สาหร่ายเทเลยทุกคนถ้าเทก็คือไม่ลืมละ เอาลืมได้ไงวันนี้ ฉันจะกินให้หมด หมดแล้วนะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะอิ่มอร่อยแล้วก็สนุกไปด้วยกันนะทุกคนแล้วก็ไก่ในวันนี้เนี่ยทุกคนเราซื้อมาจากร้านโซมายนั่นเองนะบอกเลยว่าอร่อยมากคือแบบไก่ซอสเกาหลีกับไก่ซอสกระเทียมอะอร่อยมากทุกคนแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาด้วยนะเป็นยังไงกันบ้างทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็ติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า เอาไปล้างอันนี้ทิ้งเลยนะ
เรียบร้อยที่เหลือหนูจัดการ
ฟริว
เสร็จแล้ว
บ๊ายบาย